ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพาสมัครเน็ตฟรีนะครับ ได้ทั้ง True ได้ทั้ง ดี แท็ก เลยนะครับ เออ ก็ถือว่าไม่ฟรีหรอกนะครับ ประมาณ สามสิบบาทนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับอันแรกนะครับก็เข้าไปที่ YouTube เลยนะครับ YouTube จากนั้นนะครับก็เดี๋ยวไปดูนะครับ นี่นะครับมาของช่องพี่คนนี้เลยนะครับ ก็นะครับ นี่นะฮะช่องพี่เขาก็มาติดตามกันได้เลยนะฮะ ก็ช่วยพี่เขาติดตามแล้วก็พี่เขาก็ทำเกี่ยวกับพวกเช่า วี พี เอ็น อะไรประมาณนี้นะครับ ไปใครอยากเช่าก็ไปเช่ากับพี่เขาได้เลยนะครับ ก็ทักไป เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง Facebook พี่เขาไว้ให้ก็แล้วกันนะครับ ก็ใครอยากเช่าก็ไปเช่ากันเลยเนาะประมาณเดือนละเออหกสิบเจ็ดสิบนี่แหละครับ ก็ถูกๆนะครับ ทรู ดี แท็ก นะครับ ก็ใครอยากสมัครเน็ตฟรีแล้วนะครับ ที่จ่ายสามสิบบาทนะ <laughs> ก็นะครับ ก็เข้าไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับ คลิปแรกของพี่เขาเลย พี่เขาก็ไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่นะครับ น้องๆ ใครเป็นน้องมึงไอ้สัตว์ไม่ไม่ใช่แล้ว ก็นะฮะ นี่นะครับ ก็กดเข้ามาลูกศรนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเห็นนะครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค นี่นะครับ ก็มาข้างล่างเลยนะครับ จะเห็นโปรไหมครับ นี่นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ไปกดทิศนี่นะฮะอันนี้ของ ดี แท็ก นะครับ ดีนะครับ ของ ดี แท็ก ของ True เลยนะครับ ก็ให้เรานะครับ สมัคร สมัครนะครับ สมัคร สมัครโปรกันรั่วนะครับ โปรกันรั่วนะ โปรกันรั่วที่จะเห็นข้างล่างนะครับ ของ ดี แท็ก นะฮะ นี่ครับ ของ ดี แท็ก ก็สมัครโปรช้อปปิ้งนะครับ ก็สมัครฟรีนะครับ พี่เขาเขียนไว้ ของ True ก็ฟรีนะครับ ก็กดตามนี้เลยนะครับ เอ่อ โปรช้อปปิ้งของ ดี แท็ก ก็ดอกจันหนึ่งสี่ศูนย์ ดอกจันศูนย์เก้าเก้าเก้า แฮชสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นข้อความนะฮะ ของทีนี้ก็ต้องมาสมัครโปรกันรั่วนะครับ ก็ของได้ได้น่าจะได้ทุกซิมนะ ผมก็ไม่รู้นะสมัครโปรกันรั่วนี้ก็ต้องสมัครนะครับ ก่อนที่จะใช้เน็ตได้นะฮะ ก็นะครับ สมัครไปเลยนะโปรกันรั่ว ของ True ก็จะโปรไลน์นะ ก็ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับน่าจะขึ้นนะโอเคเดี๋ยวผมลองสมัครให้ดูนะฮะโอเค ก็ มากันดูนะครับ ก็ ดอกจันหนึ่งสี่ศูนย์ดอกจันศูนย์เก้าเก้าเก้าสี่เหลี่ยมโทรออกเลยนะครับ ก็รอก่อนนะ โอเคนี่ก็จะบอก กรุณารอ เอส เอ็ม เอส ยืนยัน เดี๋ยวรอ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  รอก่อนรอก่อน นี่ครับมาแล้วนะฮะ ดีเดี๋ยวข้อความนะฮะ นี่เลยนะครับ นี่นะขออันนี้คือผมสมัครไปแล้วนี่ไงครับ มันจะขึ้นว่าเขาเพิ่งสมัครใหม่มันจะว่าเริ่มใช้งานเน็ตฟรีบน Shopee ถึงวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะฮะแต่ ก็ เดี๋ยว ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ สมัครโปรแล้วใช่ไหมครับ ก็ ผมเปิดเน็ตเล่นให้ดูเลยนะว่ามันเล่นไม่ได้นะ เปิดเน็ตแล้วนะ YouTube เข้าไปเลย ก็โอ้โหโอ้รอนี่นะครับ หมุนติ้วติ้วเลยนะหมุนติ้วติ้วนะ โอเคนะครับ ก็ออกมาก่อนนะครับ ก็ ก็ใช้เป็นเน็ตบ้านก่อนนะครับ เข้าไปที่ YouTube เลยนะครับ YouTube ทำไมมันแหลกจังเลยนะ ก็เข้าไปที่เดิมเลยนะครับ ก็กดที่เดิมเลย อย่างนั้นนะครับ ก็ ลืมปิดเพลงอีกแล้ว เอา ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย โอ้ยลืมปิดเพลงตลอดเลย กดผิดซะด้วยนี่นะครับ โหลดที่ลิงก์นี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็นะครับให้เรากดเข้าไปเลยนะ กดเข้าไปเลย อ้าวจอดำโอเคมาแล้ว จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยมันไม่ติดหรอกอืม รอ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  ไม่มันช้าๆว่ะนี่นะครับก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปของเราเลยนะครับ ดาวน์โหลดเลยนะครับ กดที่สีเขียวเลยนะครับ ดาวน์โหลด รอมันเด้งออกมาอีกรอบนะฮะแล้วก็กดดาวน์โหลดเลย โอเคโอเคโอเคเราก็รอ รอไปเลยนะครับ โอเคโหลดเสร็จแล้วกดเข้าไปเลย ติดตั้งเลย ปิดเดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็ติดตั้งได้แล้วนะ เมื่อกี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ติดตั้งไม่ได้นะครับผมก็รีบูตแค่นะครับ แล้วก็ติดตั้งได้แล้ว กดเข้าไปที่แอปเลยนะครับ พอกดเข้ามาเลยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับ แล้วก็กดตรงที่มันเป็นรูปอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ครับ สีฟ้าๆนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ผมวงให้ดูก็ได้นะครับ ที่นะครับที่นะครับนี่นะ ก็กดไปเลยนะครับ กดอัปเดตแล้วก็กดตกลงเลยนะครับ ตกลง แล้วก็มันจะบอกเป็นละโอเคพอเด้งมาแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับ กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้โอเคกดเข้าไป กดเข้าไปเอา นี่นะครับก็เลือกเป็น ก็เลือกเป็นเอ่อฟรีดีแท็กนะครับของทูก็ฟรีทูนะฮะ อันนี้ก็คือคนของคนที่เช่านะครับ วี ไอ พี ดี แท็ก วี พี ทู นะฮะ แล้วก็กด ของผมก็ใช้ ดี แท็ก ก็กดฟรี ดี แท็ก นะครับ แล้วก็ปิดเน็ตบ้านก่อนนะครับ โอเคเปิดเน็ตแล้วนะ ของบนมือถือนะ โอเคนะ ดูนะ เดี๋ยวเข้าให้ดูอีกรอบนะเพื่อความมั่นใจนะครับ หมุน หมุนเลยนะครับ หมุน โอเคหมุนนะ ครับเข้าไปแล้วก็กด เชื่อมต่อเลยนะ กดเข้าไปเลย กดอนุญาตไป แล้วก็รอ เชื่อมต่อแล้วทีนี้เข้าไป YouTube กันเลยนะครับ โอเคครับ ดูนะครับ โอ้โห นี่นะครับมาแล้วนะครับ ก็เป็นไงครับได้จริงนะครับ ก็ ก็บอกแล้วนะครับได้จริงนะครับ แต่ต้องสมัครโปรกันรั่วนะ ก็สามสิบบาทหนึ่งปีนะ เออ ต้องสมัครนะไม่สมัครก็น่าจะเชื่อมไม่ติดนะ นี่นะครับเล่นได้นะครับ ดูได้เล่นได้นะครับ แต่ผมอยากดูนะครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฮู้